เคยมีใครใส่ส้นสูงมาสยามบ้างไหมคะ
ฉันอยากลองใส่
ซึ่งกูไม่ใช่คนแรกด้วยซ้ำซึ่งสยามเขาใส่
ใส่ เขาใส่กันมาเป็นชาติแล้วค่ะ
อาจจะมีการใส่นมเกิดขึ้นอีกแล้ว
ใครเหรอคะ
อุ้ยตายละพวกมึงนั่นแหละเอา
ไม่ใช่ฉันค่ะ
ชุดกูแก่จริงด้วยอ่ะ พอกูเห็นหน้ากระจก
ไม่ชุดมึงแบบว่าเหมือนสาวคาราโอเกะข้างหน้า
Good morning, Charlie. I know that he loves me 'cause he told me so. ผิวสวยตะโก
มึงตอนเนี้
นอายคนมาก
ยกูอายมากเลยอ่ะ
ทุกคนหยุดดูอันนี้พูดจริงสาบาน
ตอนนี้อาย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุณเก้งจริงด้วยแฮะใช่ช่องคุณเก้งจริงด้วยนะคะ
จริงค่ะไม่ใช่คุณกระเทยนะคะเพราะว่าคนที่ถือกล้องอยู่ตอนนี้เนี่ยเริ่มจะเหมือนคุณกระเทยเข้าไปทุกที่แล้ว
สุดๆค่ะ เขางงมากใส่ส้นสูงมาทำไม
ก็เดี๋ยวนี้ที่ใส่ส้นสูงบ่อยมากนะในชีวิตประจำวันอ่ะเอาดีๆตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะแม่
แต่ตอนนี้เราต้องหลบรถก่อนตอนนี้เราต้องหลบรถก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่สยามเนา
สยามค่
เอ
ะ
ะ
อเรามาทำอะไรกันล่ะตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะ
เรามากินข้าวค่ะแดด
เช้าตู่เหรอคะเอากลางขวดแล้ว
คือแดดกลางหัวไม่ได้ตอนนี้ทำเป็นเกาะเพื่อนไม่ใช่ว่ารักนะคะอีเหี้ยเจ็บ
โอ้ยเดินไม่ไหว
เพราะ
จมูกเท้าสัสๆอีเราต้องสู่เหี้ยนี่ คือภาระตอนนี้นะคะคนนอกที่เห็นดิฉันก็คือเป็นภาพคืออีดอกอุ้มอยู่เป็น
เหมือนชายแท้เหมือนจะเอามา
เหมือนเวลาคนเมาอ่ะอีดอก หิ้วปีก ไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า
ป่า
เริ่
วันนี้เรามีกิจกรรมเยอะมากที่จะทำกันนะเนาะอย่างแรกก็คือกินข้าว
ม และอย่างที่สองก็คือ
อีดอกคนนั้นแน่นมากเลย
อุ้ยอีกแล้วเหรออุ้ยจริงด้วย
ไม่พูดเรื่องผู้ชายหยุด
ทุกครั้งที่มีเรื่องผู้ชายเข้ามาเรื่องที่คุยกันอยู่จะลืมทุกครั้งเลย
มันจะหายไปหมด
เราเมื่อกี้คุยอะไรก็ไม่รู้ลืมแล้วอ่ะกินข้าวกินข้าวใช่ไหม
กินข้าวกินข้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะอันนั้นบูดอะไรอ่ะคุณแม่
ว้ายตายแล้วแม่หลบก่อน บูธเขา
ตู้ขอเสียงแลกผิวสวย
ว้ายแล้วเขาเป็นตู้สีเขียวด้วยเหมือนที่เราใส่สีเขียวตอนนี้เลย
ตู้ขอสวยแลกผิวเสีย
เอาไม่ได้
ไม่ได้แล้วลงไม่ได้ ตู้ขอเสียวว้าย
ว้ายชอบเลย
เคยมีใครใส่ส้นสูงมาสยามบ้างไหมคะ
ฉันอยากลองใส่
ซึ่งกูไม่ใช่คนแรกด้วยซ้ำซึ่งสยามเขาใส่
ใส่ เขาใส่กันมาเป็นชาติแล้วค่ะ
ตั้งแต่สมัยแบบอีดอกไทอัมคิงดอมส้นตึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนอะมันมีข่าวอะไรนะคนตกตึกตายอีเหี้ยอ่านดีๆอ่านแบบมาอีดอกเป็นรองเท้าส้นตึก กูนึกว่าตกตึกแถวสยามประสาทมาก
ตายเลยเหรอแม่
ตายเมื่อกี้คุยกันว่าจะกินข้าวใช่ปะอีดอกพอลงมาปุ๊บถามกันใครกินข้าวแล้วบ้างทุกคนกินหมดแล้วเอ้า
ใช่ ทุกคนกินหมดแล้วเอ้าเรามาทำไมเนี่ย
แล้ว เพิ่งจะลงมาทำไม
เปลี่ยนชุดเลยเหอะเพราะว่าตื่นเต้นละ
หนึ่งตื่นเต้นสองเจ็บตีน
ชวนกันมากินข้าวแต่ว่าไม่มีใครหิวเลยสักคน
กาแฟแล้วกันกาแฟปลาปลาอัพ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 
แต่เมื่อกี้มันก็ยังไม่มีคนเท่าไหร่เนาะไปถึงปุ๊บพร้อมการแสดงหรือว่าตอนนี้เราเตรียมการแสดงหน้าบูธ
ได้สิ
ไปถึงหน้าบูธปุ๊บเลยไม่มีการแสดง
คืออะไรวะ
เดี๋ยวกูขอซ้อมก่อนนะ
ทำเป็น 5 6 7 8 1และ2และ3และ4แล้วกูให้จังหวะโคตรเร็วเลยเพื่อนเดินโคตรช้าเลย
เดี๋ยวเจอกูเลยค่ะ
เน้น
เออ เออ ล็อก
นั่นคือการหมุนแบบหนึ่งแบบ professional จริงๆ ใครเหรอ
พี่ลูกแกวด
แหวก
พี่ลูกแกวด
พี่ลูกแกวด เป็นพี่เกดกับลูกเป็ดรวมกัน
เมื่อกี้ขีดจำกัดความเจ็บตีนอ่ะมันคือ80เว้ย
เออ
ตอนนี้น่าจะ120แล้ว คือถ้าไปถอดรองเท้าคือจบ
มากูจะถึงแล้ว
ใช่
แต่เลือกที่จะ
แต่เรื่องที่จะเดินก่อน
ไปซื้อกาแฟก่อน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยเอา
เอ อ
ว้าย
นี่ไงเซอร์ไพรส์เกิดแล้ว
เอา black coffee เย็นไม่หวานแก้วนึงค่ะ ได้ค่ะ เอาไหมพูดเถอะไหม
ไม่เอาละฉันดื่มละอีเธอร์และอีติ๊บบอกว่าชุดอะโปมากซึ่งหนึ่งเลยคือกูไม่ได้เอาซับในมามึงเอาซับในมาปะ
กูมีบ็อกเซอร์เล็กๆแต่เป็นบ็อกเซอร์แบบ boy แต่กูมีกระโปรงแบบอื่นให้ลองนะถ้าต้องการ
อ๋อเพราะว่าไม่งั้นนะเป็นกางเกงในแล้วงูโผล่เลย
แล้ว
ได้เสียวของจริง
มึงแล้วกระโปรงใหม่ที่กูได้มากูกะเอามา mix and match ใช่ปะก็เป็นแบบ see through หมดเลยแล้วเมื่อเช้ากูลองหน้ากระจกแบบแก้ผ้าตลกมากมึงเพราะว่ามันเหมือนขาแบบผู้หญิงอะแต่ว่ามันมีตรงกลางห้อยลงมา
จ้ะ
ขาที่สาม
มันมีแสงลอดผ่านแล้วมันเป็นอย่างนี้ออกมาคืออุบาทมาก
แล้วซึ่งวันนี้อาจจะมีการใส่นมเกิดขึ้นอีกแล้ว
ใครเหรอคะ
อุ้ยตายละ
แบบคุณผู้ชายคาดหวังอีกแล้วนะแบบว่าใส่นมอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ละ
คนคนนั้นจะเป็นใครกันนะ
พวกมึงนั่นแหละเอา
ไม่ใช่ฉันค่ะ ฉันไม่เรียกอะไรซ้ำๆหรอกค่ะ
ไม่ เอ้ยมีอันใหม่เหรอ มีกระเม็ดเด็ดพลายเหรอ
ชี เราจะซื้อหัวซิลิโคนหน้าซิลิโคน เปลี่ยนหน้า
ฉันเปลี่ยนหน้าจะได้ไม่ต้อง1,800ตลกมากมึงเป็นแบบเข้าไปทั้งหัวเลยมีแค่ออกมาแค่ลูกตา แล้วเป็นผู้หญิงคนใหม่เลย
เป็นหน้าก็อื่น
แล้วสักพักหนึ่งก็ใส่เป็นกางเกงจิ๋มอะที่เป็นกางเกงจิ๋มปั๊มก็คือ
ใช่คือทางร่างกายไม่เป็นอะไรของตัวเองเลย
แปลง ใช่ แปลงเพศไป
เป็น
เป็น
เลย
คนใหม่
ซิลิโคนหมดเลยอีดอก
ไม่ค่อยมั่นใจกับชุดวันนี้เลยอ่ะ
ทำไมถึงจะไม่มั่นใจล่ะคุณแม่ในเมื่อผิวพวกเราสวยขนาดนี้
เออก็จริง
พวกเราอะผิวสวยแบบสวยตะโกน
เห็นไหมล่ะ
แน่นอนอุ้ยไม่ต้องตะโกนจริงไม่
ตะโกนยัง
อันนี้ตะโกน
ต้องตะโกนจริง
<laughs> สวยตะโกนคือเป็น adverb ของคำว่าสวยอะมึง get ป่ะ
ใช่ไม่ใช่ให้ตะโกนจริงๆกูเอาเครื่องประดับมาเยอะมากพวกเราสามารถที่จะเลือกใส่ได้เลย
ตะโกนเป็น adverb อีนี่ก็เยอะ
ฉันก็เอาเครื่องประดับมาเยอะเหมือนกันอ๋ออันนี้ก็ได้อยู่ก็ไม่ได้โตมากก็อันนี้ปิดหลัง
คุณนายอันนี้คุณนาย
คุณนายคุณนายอยู่
แต่ว่าข้างหน้าเนินน่ะโอ้โหพี่สาว
แล้วคุณแม่ประเด็นผิวว่าสวยจริงแต่คุณแม่ได้เอาขนตรงช่วงสะดือออกเปล่า
เนินนม ฉันเป็นตอแหลเหรอ
แล้วของป้าติ๊บป่ะของป้าติ๊บชุดไหนอ่ะ
ตอแหลฉันเหรอเบาๆแก
อันนี้ feel ชายทะเลได้นะ
อะไรนะ
แต่ที่เนี่ยมันสยาม
แต่ว่าอีดอกทะเลที่ไปเสือกเป็นทะเลทราย
ตาละ ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูตามหาอูฐกันวันนี้แหละ
แต่อีโอมันชอบเลือกชุดแบบนี้เนาะ
แต่นี้เหมือนมันอันนี้เป็นมาดามแบบมาดามแขกตะวันออกนะคะ ลองดู
แต่ป้าโอมันชอบเลือกชุดแบบนี้เนาะชุดที่เป็นคุณป้าหน่อยๆมันชอบมีชุดแบบเนี้ยชุด
ไม่เวลามันซื้อชุดมันก็เผื่อให้แม่มันใส่ด้วยไง
มันเซลแบบนี้ไง เอาเหรอ
แล้วเวลาแม่มันซื้อแม่ก็เผื่อให้มันใส่ด้วยเหมือนกัน
ถ้างั้นเปลี่ยนที่ไหนดี
เราไปเปลี่ยนข้างบนดีกว่าคุณแร่เราจะได้แบบว่า
แล้วมันจะไม่รบกวนคนอื่นใช่ไหม
ไม่รบกวนไม่มี
มันรู้ได้ไงว่าห้องน้ำที่ไม่มีคน
มันเงียบมากเหมาะกับการแต่งหญิง
ไม่ได้เหมาะกับการทำอะไรนะ
ใช่เหมาะกับการแต่งหญิง
มีความพิเศษอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเครื่องประดับค่อยลงมาเอา
เดี๋ยวขึ้นมาดับค่อยลงมาแต่งก็ได้มึงชุดกูแก่จริงด้วยอ่ะ <laughs> พอกูเห็นหน้ากระจกแล้ว
ไม่ชุดมึงแบบว่าเหมือนสาวคาราโอเกะข้างหน้า คุณแม่อยู่หน้าร้านนะแล้วบอกว่าลูกสาว welcome welcome
ไม่แต่ตามแบบมันดูเซ็กซี่มาก
อีด่าแล้วโจทย์คือโชว์ผิวสวยแต่คือเลือกชุดที่ปิดผิว แต่เลือกเปิดสะดือ
เดี๋ยวรอคุณผู้ชมนะคะโหวตว่าใครตรงโจทย์ที่สุด
Good morning
Good morning Charlie
ใครใส่เอส กู
ใครใส่เอสมีชาลีหลายคน เป็นไงคะลุคของพวกเราในวันนี้
เออได้ไหมคะ
ตอนนี้เธอเหมือนไอ้นี่เลยนางเอกเอ็กแซกอะ แอนอรดีไม่ใช่
แอน
แอนอริชา
ก็
พวกเราพร้อมแล้วเนาะ
ชุดพวกเราเป็นไงบ้างคะ
บอกเลยว่าตอนนี้นะคะผิวพวกเรามันสวยตะโกนจริงๆค่ะ
เข้ามาดูใกล้ๆสิหา
เดี๋ยวกูแบบ
เขาบอกแค่นี้ยังใกล้ไม่พอมึงจะฉีดจอยเลย
แล้วกูดูช่องมึงด้วยทีวีเลย
Let's go
เห็นไหมล่ะ
พร้อมมากพร้อมมากๆนะคะ
โอ้โห เอางี้แล้วถ้าเกิดว่าเราพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปที่งานกันเลยไหมล่ะ
ได้สิคะตอนนี้มันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆเลยเราถึงต้องแต่งตัวกันขนาดนี้เนาะ
ใช่ถ้าเราพร้อมกันแล้วเราไปที่ตู้ขอเสียงแลกผิวสวยของอิงออนกันเลยไหมล่ะแม่
ได้สิคะของอิงออนนะคะ
โอเคเลยค่ะ
ก็ไปกันเลยที่สยามเซ็นเตอร์พอยต์ใช่วะเขาเรียกสยามเซ็นเตอร์พอยต์ป่ะวะตรงนั้นนะ
เกตเวย์ป่ะดิจิทัลเกตเวย์
ไม่รู้
เซ็นเตอร์พอยต์นี่10 กว่าปีแล้วป่ะวะ มานางฟ้าชาลีทั้งหลายมา
ไม่นึกเลยนะคะว่ากระโปรงมันจะเข้ากับบ็อกเซอร์ได้ดีขนาดนี้
ไม่นึกเลยนะคะว่ากระโปรงตัวนี้เหมาะกับการไม่ใส่อะไรเลยค่ะ
ไม่นึกเลยนะคะว่าเสียงจะเปลี่ยนไปขนาดนี้
บ็อกเซอร์ก็ไม่มี
มันเป็นเลอะแน่เลย
เลอะลาก เลอะกว่าที่เคยเลอะยุกว่าที่เคย
ตอนนี้คนดูเยอะมากนะคะ
ไหนว่ามีแค่3 คนตอนแรก
ใช่แล้วคือตอนแต่งชุดผู้ชายอ่ะไม่มีคนเลยพอแต่งหญิงออกมาปุ๊บข้างหลังตอนเนี้ย9 คน
ไม่แล้วคือจริงๆอะตอนแรกงงคือลูกค้ามีให้เลือกเวลามางานหลายเวลามากตั้งแต่9 โมงจนถึง3 ทุ่มอีโอบอกว่าเลือกบ่ายโมงแล้วกันไม่เอือดกูก็นั่งคิดบ่ายโมงไม่เอือด
โคตรจะเอือด
มึงบ่ายโมงคือช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดและคนเยอะที่สุดอีเหี้ย
ตอนเนี้ยพวกเราไม่ได้สวยตะโกนอย่างเดียวพวกเราสูงตะโกนด้วย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมล่ะได้ยินคำชมแล้วหนึ่ง นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการค่ะ
ใช
ของทางค่ลิปนี้ก็เหลือแต่คุณผู้ชมพิมพ์เมนต์แล้วล่ะ
ว่าสวยตะโกน
ใช่
ผิวสวยตะโกน
ไม่คิดเลยว่าตอนนี้ที่สยามสแควร์จะมีการแต่งแฟนซีเกิดขึ้น
ไว้ เอาแฟนซีทุกว้าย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 กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ล้มแล้วเหรอ
ลมไม่เท่าไหร่แควก
นี่ไง ว้ายขาด มือให้จบงานก่อนคนมองเราเต็มเลยกูจะ
ได้เบรกแล้วเบรกแล้ว
จับมือกันแรงๆจับมือกันแน่นๆจับมือกันแน่นๆได้ไหม
ขออภัยแทนเพื่อนด้วยนะคะ
ใส่ตั้งแต่
อุ๊ยนั่นไงตู้ขอเสียงแลกผิวสวย
ถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะพวกคุณเก้งค่ะอยู่กันที่บูธกลางสยามของบูธอิงออนแล้วค่ะ
ใครจะเชื่อว่าเราอยู่กลางสยามฮะ
เชื่อเถอะเชื่อ
ตอนนี้คือคนมองเยอะมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาทำอะไรกันคะคุณอาเธอร์
ใช่
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเอาเสียงของเราเนี่ยมาแลกผิวสวยกันที่นี่เลยค่ะตู้ขอเสียงแลกผิวสวยของอิงออนค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น
ถ้าใครผ่านมาสยามนะคะพบเจอตู้นี้นะคะก็เอาเสียงมาแลกผิวสวยได้เลยนะคะกับอิงออน
ค่ะและรับรองนะคะว่าจะทำให้ผิวเราเนี่ยสวยตะโกนอย่างแน่นอน
จริงด้วย
ไม่ใช่ตะโก
ไม่ต้องตะโกนเอาเหรอคะ
นไม่ใช่เสียง ผิวตะโกนไม่ใช่เสียงตะโกน
อ๋อ เป็นสวย
ถ้างั้นไปดูกันเลยค่ะไปค่ะ
ไป ทางนี้ ก็ยังไม่ถูก
ก็
ก็ยังไม่ถูก
ได้เดินรุ่นมาอ่ะนำเข้าไปเลยค่ะคุณแม่
ตามเจมาเลย
ไปค่ะเข้ากัน
ตามเชมา
เดี๋ยวนะมีไมค์ด้วยเหรอ
อย่าบอกนะว่าเสียงเราจะออกสู่สาธารณชนอะ
สวัสดีทุกคน
ว้ายมีคนด้วยเหรอคะ
นี่คือระบบ AI จ้ะ
ฉลาดจังเลยอะ
ระบบ AI IQ แบบ 360
โอ้โห
AI AI
จบจาก Oxford Sound App
AI AI ใช่ใช่มะ
โอ้ยไทยแท้100%
แสดงว่าไม่ทราบ
ไม่ใช่
อยากฟังนักร้องสักหนึ่งบทเพลงได้ไหมจ๊ะ
อุ้ยสบายมากมา
โอ้โห
ยัง3 2 1
เอาจากท่อนไหน
เริ่มยังไงอ่ะ I know that he loves me 'cause he told me so. I know that he loves me 'cause his feelings show when he says to me
ทำไมได้ยินเสียง
กูอายอ่ะ
เสียงเพราะมากเลยจ้ะขอเสียงปรบมือค่ะ
บอกว่าเสียงเพราะแต่ทำไมถึงเป็นเสียงแซวอะคะ
รู้หรือเปล่าเนี่ยตู้นี้คือตู้อะไรครับ
น่าจะเป็น
น่าจะเป็น
ตู้โทรศัพท์ไหมคะ
ตู้ละคีโม
แล้วมันคือตู้อะไรคะ
ตู้ขอเสียงแลกผิวสวย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ถามจริงว่าอยากได้เสียงเราจริงเหรอ
เอาไป
เสียง
เอาเสียงไปทำอะไรคะ
อ่ะนี่ถ้าอยากรู้ใช่ไหมจ๊ะจิ้มหน้าจอหนึ่งที ไหนขอเสียงสวยจริงอิงออนสักหนึ่งแบบ3 2 1
สวยจริงอิงออน
ได้หมด
มึง
ต้องเอาหลายๆเวอร์ชัน
จ้ะสวยจริงอิงออนแบบกอด
สวยจริงอิงออน
เอาแบบผู้สาวว่าปึ้ง
สวยจริงอิงออน
อีกนิดหนึ่งกดอีกหน่อย
สวยจริงอิงออน
สวยจริงแบบไม่มีเสียงยังไงสวยจริงแบบไม่มีเสียง อ่ะปรบมือเลยจ้ะปรบมือเลยจ้ะไม่งงแล้วอยากสวยเพิ่มไปใช้ก้อนนี้นะจ๊ะคุณพี่จ๋า
3 2 1 อุ้ยหมดละ
อะส่งมาสิ
แมวผีไม่เหมือนแมวเลย
โอ้ยจริง
โอ้ยจริงโอ้ยจริงโอ้ย
เฮ้ย ขนลุกสู้เลยเนี่ยทำแบบนี้
เอ้ยอันนี้ไม่เหมือนซอมบี้เลยอันนี้เหมือนซอมบี้เลย
สวยจริงอิงออนเสร็จแล้วเหรอ
นี่แหละแล้วจ้ะเดี๋ยวก็ออกไปด้านนอกแล้วก็สแกน QR code จ่ายเงินได้เลยจ้ะ
ถ้างั้นขอขอบคุณตู้ขอเสียงและผิวสวยด้วยนะคะ
แต่ก่อนจะไปขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
ขอแนะนำตัวแบบมิสสวยจริงอิงออนได้ไหมจ๊ะ
ได้สิคะ
เอาแบบสับๆเลยนะฮะ
อาเธอร์ Othaniya สวยจริงอิงออน
ติปซี่ติปซี่นี่สวยจริงอิงออน
กลัวอะไรเป็นสู้อ่ะ
โอโอริโอคุณเก้งสวยจริงอิงออน
โอเคเรียบร้อยจ้ะขอบพระคุณมาก
ขอบคุณมากนี่ได้สบู่มาแล้ว
ได้หนึ่งสิทธิ์จากพวกพี่หนึ่งคนเล่นหมุนวงล้อได้พรีเมียม
ว้ายเราได้หมุนวงล้อแลกของพรีเมียมด้วยเหรอ
ว้าวมากได้ของอีกแล้วเหรอเนี่ย3 2 1ทองไหมคะสร้อยทองไหมคะ
ทองด้วยเหรอ
สร้อยทองไหมคะ
มีรางวัลเป็นลำโพงพกพาค่ะ
ว้าย
ว้ายอันนี้คืออะไรคะ
ได้
ได้สบู่
My God อีกก้อนหนึ่งเหรอคะเนี่ย
แรงมาก
ดีใจด้วย
เป็นสบู่มินิอีกก้อนหนึ่ง
เอ
ว้าวขอบคุณมากนะคะ
อขอบคุณนะคะ เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวโชว์ซีโชว์ซีพวกเราได้มากี่ก้อนแล้วเนี่ย
ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปแน่นอน ถ้าเกิดใครเจอบูธก็มาเล่นกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เอาเสียงมาแลกผิวสวยกันนะคะ
เอาเสียงมาแลกผิวสวย
ผิวจะได้สวยตะโกนแบบพวกเราไหมคะ
นี่นะคะ สวยจริงอิงออนเขาเวอร์มาก จัดบูธจัดใหญ่จัดเต็มและที่สำคัญเนี่ยมีเวทีอลังการตรงนี้ด้วยเอาไว้ให้โชว์เลย บอกเลยว่ามั่นใจมากนะคะ การที่เราได้มาที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าผิวเราสวยแบบตะโกนตะโกน
ผิวสวยแบบตะโกนอุ้ยไม่น่าเชื่อว่ามีรายการ The Noise อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ผิวสวยตะโกน
มึงตอนเนี้ย
อายคนมาก
ตอนเนี้ยกูอายมากเลยอ่ะ
ทุกคนหยุดดูอันนี้พูดจริงสาบาน
ตอนนี้อาย
มึงไม่น่าทำอะไร
คือ
ไม่เรามั่นใจ
ใช่คือตอนเนี้ย กูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่กูพูดใช่ทำไม
ไม่เรามั่นใจ
เรามั่นใจเพราะว่าเราอยู่กับอิงออน
เออใช่เรามั่นใจ
อ๋อ เมื่อกี้เป็นไงบ้างเล่นกิจกรรมกัน
นะคะ
สนุกมา
ก็สนุกมากนะคะ
ก
ได้เอาเสียงของเราเนี่ยที่เลิศๆเนี่ยมาแลกกับตู้ที่เขียวสวย
ผิ วสวย รู้สึกจะไม่ค่อยประทับใจเพราะว่าเสียงหายไปแล้ว
แล้วเสียงไม่มีเหลือเลยนะ
ไม่ใช่ คือต้องบอกก่อนว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกมากค่ะเพราะว่าตู้ AI เนี่ยเขาก็แบบว่าเล่นกับเราด้วยล้อไปกับเราเลยก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจแล้วก็กล้าร้องเพลงด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็ของรางวัลที่ได้มามันก็คุ้มมากๆเลยก็คือเจ้าสบู่ก้อนของอิงออนนะคะซึ่ง่ตัวนี้การันตีเลยว่าใช้แล้วผิวสวยจริง
ใช เห็นจากที่พวกเราตะโกนแล้วเนี่ยก็คือผิวจะตะโกนมากกว่าเสียงของพวกเราอีกนะคะ
ใช่ สุดๆแบบไม่ต้องออกเสียงเลยนะคะ
แล้ว
และคุณผู้ชมคะสำหรับใครก็ตามนะคะที่กำลังสนใจอยากได้ของรางวัลแบบพวกเรานะคะก็มาที่สยามได้เลยตรงนี้เลยนะคะมาเล่นกิจกรรมตู้ขอเสียงแลกผิวสวยกันก็จะได้ของรางวัลแบบพวกเราไปใช้กันฟรีๆเลยนะเลิศมาก โดยที่สามารถมาเล่นได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 2 มิถุนายน
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ไม่ได้มาสยามนะคะก็สามารถเล่นกิจกรรม Emoji Challenge บนแอป TikTok ได้ด้วยเพื่
ใช่สะดวกมาก
ออะไรเพื่อลุ้นรับกิจกรรมแรกนี้เลยค่ะลำโพงมาแชล present ไปเลย present ไปเลย เวอร์เกิน
สรุปทำหล่นอีกคน
และเท่านั้นยังไม่พอนะคะเราไปสวยกันต่อที่ตลาดอิงออนแจกผิวดีกันยาวๆที่ตลาดนัด10 แห่งทั่วกรุงเทพติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจอิงออนเฮอร์เบิลเพจสมุนไพร
สบู่สมุนไพรอิงออนสบู่สมุนไพรอิงออนโอเค
ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจอิงออนเฮอร์เบิลสบู่สมุนไพรอิงออน
วันนี้สนุกมากๆเลย
ใช่
ใช่เดี๋ยวเราก็ผิวสวยตะโกนแล้วก็หน้าสวยแต่งตัวมาขนาดนี้แล้วเราไปออนเซ็นกันต่อไหม
ไป
เราไปชุดนี้
เดี๋ยวเราไปตะโกนกันต่อนะคะ
เราไปชุดนี้เลย
ไปตะโกนที่ออนเซ็น
ผิวสวยไหม
ใช
ให้พวกผู้ชายเขาได้รู้ว่าจริงๆแล้วความผิวสวยจริงๆเป็นยังไง
่ ใช่แต่เขาอยากจะผิวสวยแบบเราไง
ถ้างั้นฉันไปก่อนละ
มึงงั้นเรากลับเอา
ฉันไปด้วย เหลืออย่างนี้ก็เดียว ไม่แล้วดูไปดูมาหล่อนเหมือน MC จริงๆนะ แต่ฉันหล่อนเหมือน MC ของงานนี้จริงๆอ่ะ
คือถ้าไม่ MC อ่ะก็เหมือนคนที่นั่งหน้าร้านแบบที่ติ๊บบอก
ทุกคนคะถ้าวันนี้ก็สนุกมากๆเลย แล้วพวกเรามีข้อคิดให้กับคุณผู้ชมไหมคะ
ก็ต้องมีสิคะ
มีอยู่แล้วค่ะ นั่นก็คือของบางอย่างไม่ต้องพูดก็ได้ยินเหมือนกับผิวพวกเราที่สวยจริงอิงออน
ของบางอย่างไม่พูดก็ได้ยิน I know that he loves me 'cause he told me so. I know that he loves me 'cause his feelings show when he said to me, you see he danced with me, you see how he's so deep in love. อยากให้ทุกคนเห็นหลังกล้องของพวกเรามากเลยอ่ะ
คนเยอะเยี่ยๆแบบอายใช่ปะ
คนแบบเดินผ่านไปผ่านเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วก็หันมามองแบบ แล้วเสียงแบบไม่ได้ดีอ่ะ
คุณผู้ชายต้องตบมือแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่ ตอนนี้ต้องตัชตัชตัชอย่างนี้แล้วนะ ขอเอฟเฟกต์เสียงพลุด้วยนะคะ
บึม
แล้วเมื่อกี้กูย่อด้วย กูกลัวบังพวกมึงอ่ะ